สวัสดีครับผมหมอแบงค์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ พามาดูการฉีดฟิลเลอร์ในการปรับรูปหน้านะครับเคสนี้นะครับคนไข้ต้องการให้หน้าดูอิ่มฟูขึ้นดูเต็มขึ้นนะครับเมื่อมา consult แล้วเราพบปัญหาอยู่ ประมาณ 3-4 จุดนะครับตรงแรกเลยขมับเริ่มตอบแล้วนะครับปัญหาจุดที่ 2 คือเริ่มมีพวก ร่องบริเวณใต้ตานะครับจุดที่ 3 คือบริเวณร่องแก้มและจุดที่ 4 ก็คือ บริเวณแก้มตอบนะครับวันนี้เราก็เลยเลือกใช้ตัวฟิลเลอร์เพื่อในการปรับรูปหน้านะครับ บริเวณกรอบหน้านะครับ แก้ไขบริเวณใต้ตานะครับแล้วก็บริเวณร่องแก้มนะครับโดยฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นตัว EPTQ นะครับซึ่ง EPTQ ตัวเนี้ย จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับมีกล่องสีเขียว S100 นะครับเหมาะสำหรับเติมใต้ตานะครับ กล่องสีส้ม S300 นะครับเอาไว้เติม volume นะครับและตัว S500 เนี่ยเอาไว้เติมพวกขมับข้างอะไรนะครับหรือว่าแก้ไขโครงสร้างของเรานะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเคสนี้นะครับเราเติมไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าขมับดูเต็มขึ้นนะครับเราใช้ขมับไปแค่1 cc นะครับแล้วก็ใช้ ตรงบริเวณนี้นะครับตรง zygomatic arch นะครับ จุด3 cc นะครับเพื่อที่จะลิฟต์กรอบหน้าขึ้นมาให้มันดูชัดขึ้นยกโครงสร้างที่มันหย่อนคล้อยให้กลับมา คมมากขึ้นเต็มขึ้นนะครับจุดที่3ร่องแก้มเราใช้ตัว S100 เติมเข้าไปนะครับ จุด5 cc นะครับและบริเวณ แก้มตอบตรงนี้เราใช้ไป1 cc นะครับโอเคก็เอามาดูเดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไงนะครับ